ป่านะคะ ก็คือเราก็ได้ รับการเผยแพร่การทำร่มมาจากครูบาอินถาที่ท่านไปเดินธุดงค์นะคะแล้วไปเห็นขั้นตอนของการทำร่มแล้วนำมาเผยแพร่ในหมู่บ้านบ่อสร้างของเรานะคะ หมู่บ้านบ่อสร้างของเรานะคะ สมัยก่อนนะคะ การทำร่มจะทำเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชาเนาะว่างเว้นจากการทำนาสมัยก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าชาวล้านนาสมัยก่อนจะถือร่มนะคะร่มแรก ๆ เลยจะทำมาจากกระดาษสานะคะน้องๆรู้จักกระดาษสาไหม รู้จักเดี๋ยวเราจะได้เห็นขั้นตอนการทำกระดาษสานะคะ แรกเลยก็คือวัตถุดิบหลักๆนะคะ ที่การทำร่มก็คือไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่ที่ใช้ก็คือเป็นไม้ไผ่บงหรือไม้ไผ่ตรงนะคะซึ่งจะมีความเหนียวทนทานส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวตุ้มร่มนะคะ มือค้ำนะคะ ตัวจับนะคะ อันนั้นก็คือเขาจะใช้เป็นไม้มะม่วงหรือไม้กระท้อนนะคะ ไม่ได้ยินเข้ามาใกล้ๆเลยจ้าน้องจ๋า ค่ะ ร่มนะคะ เหมือนที่บอกเนาะวัตถุดิบก็เริ่มเปลี่ยนไปสมัยแรกๆจะใช้กระดาษสานะคะ กระดาษสานะคะทำมาจากเปลือกของต้นสาน้องๆอาจจะไม่รู้จักเนาะต้นสาเป็นยังไงบ้างใครมีต้นสาไหมต้นปอ มีเกาะ บะหมี่ <laughs> แล้วออนไปเดียวบอกว่ารู้จักกันแล้วเนาะค่ะเป็นต้นสาหรือว่าต้นปอนะคะ กระดาษสาที่น้องๆมาห่อของขวัญทำติดอัลบั้มนั่นนะคะอันนั้นเขาก็ใช้เปลือกมันนะคะ เปลือกของต้นสานะคะ เปลือกที่เป็นสีน้ำตาลแข็งๆนะคะ แต่เขาเอาไปแช่น้ำสมัยก่อนเนาะเมื่อ200 กว่าปี เอาไปแช่กับขี้เถ้านะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เราก็มาใช้เป็นเครื่องจักรเข้ามาช่วยแล้วนะคะ กระดาษสาที่เราทำตอนนี้จะเป็นกระดาษสาเครื่องเนาะวิวัฒนาการจากกระดาษสาก็จะเริ่มมาเป็นผ้านะคะ แรกๆเลยสมัยแรกๆที่เหมือนที่บอกนะคะ ผ้าสมัยก่อนก็คือจะเป็นผ้าฝ้ายหุ้มนะคะ สีที่ได้ที่พี่นำมาทาร่มนะคะ จะเห็นว่าร่มสมัยก่อนจะมี2สีคือสีแดงกับสีดำนะคะ สีแดงก็ได้จากดินแดงผสมกับน้ำมันนะคะ แล้วก็สีดำก็คือได้จากเขม่าขี้เถ้าเนาะเขาก็มาผสมสีนะคะ แล้วก็เป็นทาลงบนตัวผ้านะคะ หรือว่ากระดาษนะคะ แต่ว่ากระดาษสากันแดดแต่ไม่กันฝนนะคะ เพราะว่ามันยุ่ยเนาะทำจากเยื่อธรรมชาตินะคะ เมื่อยกันไหม ยืนนะ <laughs> ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ อันนี้พี่เป็นพูดประวัติคร่าวๆเนาะความเป็นมาของการเป็นร่มบ่อสร้างของเรานะคะ ก็คือเป็นการรวมกลุ่มกันของแปดชุมชนเหมือนที่บอกนะคะ สมัยก่อนทำร่มว่างเว้นจากการทำนานะคะ ไม้ไผ่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาตัดได้สบายนะคะ แต่ของเราตอนนี้นะคะ เรามีสวนอยู่ที่เชียงรายนะคะ 50 ไร่เราปลูกไผ่นะคะ เพื่อเรานำมาใช้ในโรงงานของเราเองนะคะ แล้วพูดถึงร่มนะคะก็คือ หลังๆมาก็จะมีเป็นร่มผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าไหม ผ้าแพร ผ้าใบ ผ้าดิบที่น้องๆเห็นนะคะ ร่มผ้าฝ้ายกันฝนสีน้ำมันขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือจะแตกต่างจากร่มกระดาษสา ร่มกระดาษสาเราได้เป็นตัวกระดาษสานะคะ เหมือนที่บอกนะคะ เอาเปลือกสานะคะมาทุบเนาะสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องจักรนะคะ เขาก็ใช้เครื่องตีนะคะ เขาก็ใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่โซดาไฟนะคะกัดเพื่อให้มันยุ่ยเสร็จแล้วก็ตัดเป็นท่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาแช่ลงบ่อนะคะ เสร็จแล้วพอใช้ตะแกรงร่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นขั้นตอนการทำนะคะ ใช้ตะแกรงร่อนขึ้นมาแล้วก็ไปตากแดดหนึ่งแดดนะคะ ก็จะได้เป็นตัวแผ่นกระดาษสาแกะขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเป็นวงกลมแล้วนำมาหุ้มร่มนะคะ ตัวโครงร่มนะคะ เหมือนที่บอกนะคะทำมาจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่บงหรือไม้ไผ่ตรงเนาะ อันนี้คือจะมีความเหนียวทนทานไม้ไผ่อย่างอื่นลองแล้วมันแตกเนาะ อาจจะใช้ไม้ซางได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะใช้กาวลาเทคกาวติดกระดาษเนี่ยค่ะทาลงบนตัวโครงร่มเนาะเสร็จแล้วก็ตัดกระดาษมาหุ้มนะคะ ส่วนตัวหัวตุ้มเหมือนที่บอกนะคะเขาจะใช้มีดเนาะในการกลึงให้เป็นซี่นะคะ เพื่อที่ว่าจะนำตัวโครงนะคะ มาเสียบเข้ากับตัวหัวตุ้มร่มเนาะแล้วก็ใช้ด้ายนะคะ ร้อยขึ้นมาให้มันเป็นตัวโครงร่มเนาะพูดไปน้องๆอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเดินตามมาดู นะคะ
เดินไปดู
เดินมาดูเลยน้องๆบางคนอาจจะเบื่อแล้วฟังแต่วิชาการเดินมาดูของจริงเลยนะคะ
ช่วยตัวช่วยตัวช่วยช่วยมาสินหน่อย
นี่ต้องผ่านนี้ไป
บกมือหน่อย ไปเป็นคู่นะอย่าทิ้งกันนะ
เดี๋ยวเขาเดินก่อน กันได้ไหม ไอ้จริง
อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการทำกระดาษสาเหมือนที่บอกเนาะกระดาษสาทำมาจากเปลือกของต้นสานะคะแบบนี้แข็งๆเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะนำสมัยก่อนเนาะเขาก็จะนำไปต้มกับขี้เถ้าแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องจักรนะคะ เอาไปแช่นะคะโซดาไฟ1 คืนเนาะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดให้มันเป็นท่อนนะคะ ใส่เครื่องตีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงบ่อนะคะ ถ้าเราจะย้อมสีตัวนี้ก็จะใช้เป็นสีย้อมผ้านะคะ ผสมลงในนี้นะคะ ในตัวตอนที่เราโม่นะคะ เสร็จแล้วคุณป้าเขาก็จะใช้ตะแกรงร่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะนำไปตากแดดนะคะ ตากแดดก็จะได้เป็นตัวกระดาษสาแบบแผ่นที่แขวนตรงนู้นนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำตัวโครงร่มเลยค่ะ
อันนี้คือไม้สาใช่ไหมคะไหนไม้สา
นี่เจ้า เปลือกมันนะสมัยก่อนนะเพื่อเอาไปแจ้กับขี้เถ้า
ต้ม
ต้มแล้วก็มา
อ๋อนี่ต้มมาแล้ว
แล้วก็จะกระดาษสาเปลือก
อ๋อค่ะนี่เป็นกระบวนการแบบโบราณ
แม่นเจ้าอันนี้ไม่ดู
แล้วก็อันนี้ขึ้นมาช้อนขึ้นมา
มันเข้าไป
อ๋อเอามาใส่ในน้ำมันอยู่เนาะ
เจ้าแม่นะเจ้า
เป็นเปลือกไม้
อ๋อแล้วก็
เนี่ยเปลือกเป็นเนี่ยเจ้าคุณครู
อ๋อแล้วก็ค่อยลอก
แม่ค่ะก็เอาไปต้มนะคะ ต้มเพื่อมัน
เป็นเปลือกไม้อ๋อไม้
แม่
เป็นเปลือกยาวๆเนาะเหนียวเหนียวเนาะ
แม่ น่ะเป็นเปลือกต้นมันเลยเจ้า
ได้ นักเรียนโรงงานวิทยาศาสตร์เขาก็หา อะไรที่แบบ
นี่ไงใช่ไหม
เนี่ย
มันจะเปื่อยนะคะแข็ง
กระดาษสาไง
เอาเศษหนังมาอยู่น่าจะดีนะ
สีอันนี้จะเป็นสี
เอาเศษหนังมาอยู่ปันปัน
แต่สี
ได้สิปันเป็นหนังปัน
แม่ค่ะ
อันนี้ต้มแล้ว
อุ้ยอันนี้มันต้มเตยอะครู
นี่ยังไม่ได้ต้มด้วยเจ้า
มันแข็งนี่เปลือกแต้ๆมาเลย
ก็ต้องเอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนหนึ่งก่อน
เจ้าต้มมาเลย เจ้า แจ่หนึ่งคืนเจ้า
เจ้า แช่หนึ่งคืนต้มหนึ่งวัน
ต้มหนึ่งวันแบบป้ามันบอก <laughs> ไปดูขั้นตอนการทำ
ขอบคุณครับ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่วงไม้ไผ่โตเนาะ อายุตั้งแต่5 ปี ใช่ค่ะ
นี่ก็แช่น้ำแล้วก็ปั่นปั่นปั่นนะครับ
เจ้าเราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอามาปั่น
เป็นท่อนแล้วครู แล้วก็จะใช้มีดกลึงนะคะ ซ้อให้เป็นร่องนะคะ อันนี้ก็จะได้3อันนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เซตแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ในแกนตัวมอเตอร์ เสร็จแล้วก็ใช้มีดซ้อให้เป็นร่องนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ มาทั้งแถวนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเหลาโครงร่มนะคะ น้องที่มีความสนใจ ใครสนใจ จะมาแฝงจ้องกับยายพ่อ นี่นะคะหลังจากที่เราได้ตัวโครงร่มนะคะเหมือนที่บอกเนาะคุณป้าเขาก็จะมาเจาะรูเห็นไหมจะมีรู
ทำมายากนะครับ ทำมายากเลยครับ
เขาจะใช้สว่านมือเจาะนะคะ เพื่อที่จะนำได้นะคะ เดี๋ยวที่คุณป้าคุณยายกำลังจะสาธิตให้ดูนะคะ เขาก็จะคือจะร้อยได้นะคะ ประกอบขึ้นตัวเป็นตัวโครงร่มนะคะ
อันนี้ไม่ใครอ่ะ
ใช้อะไรตอกกับไม้ เออ ใช้อะไรตอกกับไม้
แม่ยิงแม่กลัวแม่ค่ะ
ปืนลมค่ะ
ใช้ปืนลม
ปืนลม
ยิงค่ะ ยิงติดตรงหัวมันค่ะ
ยิงตรงนี้นะ
รู้จักไหมปืนลมอ่ะคล้ายๆแม็กอะแม็กยิงใช่ค่ะใช้แม็กยิงแม็กยิงติดตรงหัวร่มเนี่ยค่ะโอ้มันมีก่อนวางเถอะลูก
จับไม่ได้นะจับไม่ได้นะ
เดี๋ยว
มันอันตรายมันอันตราย
ตะปูเปล่าตะปูน้อยๆตะปูน้อยๆ
มันเป็นแบบยิงเปล่า
เออได้นะลูกงูเลยเนอะอ่ะได้
เอาวันนี้ค่ะ
ไปวัวต้องวาดเอง
เดี๋ยวไปทำการเองนะคะเดี๋ยวไปทำกิจกรรมเองนะคะทำไหมไม่ทำ
ทำไหมแต่วาดรูปไหม
อยากวาดรูปค่ะ
อันนี้ไม่ขายหนูก็เอาของหนูมาวาด
น้องสนใจไหมบางคนมีฝีมือด้านการวาดไหม
ของหนูมาวาดใช่ไหม
ก็เอาของหนูมาวาด
เสื้อผ้าสีหน้ามาคริลิก
แล้วก่อนถ้า
อันนี้อะคริลิกมันใกล้มันโอ๊ต
เสียคลิมันโอเค
เจ้า
รูปอะไรตัวอะไรครับ
ดูหน้า
อะคริลิก
อันนั้นโกนลูกเอาของลูกน่ะก็มาเขียนน่ะไม่ใช่เอาดูได้
กล้องเข้า
เราเขียนมาไปเขียนพอเอาพอมาดูวิธีทำกัน
ครับ
อันนี้ถ้าซื้อ paint นี่เท่าไหร่คะ ถ้าซื้อ paint
ลายที่สำเร็จอยู่ในร้านแล้ว
ไม่ถ้าอยาก paint เองอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยเจ้าพนักงานได้เลยเจ้าเนาะ
ถ้าคือเขา paint เองนี่ต้องไป paint ตรงไหนคะ
เดี๋ยวติดต่อเลยเดี๋ยวก็จะทำแต่ง
อ๋อเจ้าเอาไหม
สวยๆจังเลย
เดี๋ยว กี้ เดี๋ยวจัด
อันนี้น้องใบบัวนะครับ จะวาดไก่ นกฮูก ช้างนะครับ สีมาแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ
ไก่ดูนะไก่มีสีอะไรสีแดง สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีดำ
นะลูกนะ นู่นขอบคุณพี่เขานู่น
เวลาน้องเปลี่ยนสีแล้วเอาซับกันนะลูก ซับน้ำตรงนี้ก่อนไม่งั้นน้ำมันจะไปอยู่
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้แรมวีนอมหมอ รถ
เอา เสื้อสักสีขาวเนี่ยวางเลือก เอาผ้าแผ่นเสื้อก่อนนะลูกเด้อ เดี๋ยวอันเสื้อเปื้อนมันรอแล้วนะ
ใช่ไหม ถ้าไปซักในคอมนะลูกนะในนี้มันมองไม่เห็นเครื่องมือ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มครูเข้าไป
นะครับวันนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการวาดนะครับ เด็กๆลงมือวาดนะครับ วาด
วาดอะไร
วาดกุแตน <laughs> กล้องลงไปสีดำนะครับ
วาดหัวมังกร
เปิดมือถือได้นะลูกเปิดมือถือขึ้นมาวาดอะไรเงี้ยเนี่ยใบไม้เนี่ยก็วาดได้เนี่ย
เอาล้างก่อน ถ้าจะเปลี่ยนสีก็ล้างก่อนแล้วค่อยเช็ดกับผ้านะลูกนะ
ก็เช็ดกับผ้าอย่างเงี้ย
ไม่งั้นสีมันจะผสมกัน
หาที่ไม้ด้วย
ทางข้างมาถูกไหม ทางข้างนะ
นี่กำลังเพ้นกันนะครับ โอ้เริ่มเป็นไก่แล้วสวยมากนะครับน้องใบบัว
โอเค เยี่ยม เอาสีอื่นได้ลูก เห็นไหมสวยแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนสีล้างน้ำภูการตรงน้ำตรงนี้ก่อนนะลูกนะ เสร็จแล้วก็เช็ดตรงนี้ เช็ด เช็ดให้มันแห้งแล้วก็ไปจุ่มสีใหม่ไปเอาสีอื่นได้เลย ทำรูปอะไรใส่ได้เลยเดี๋ยวไปฝากแม่
งอแล้ว
โอเคเห็นไหมสวยเลยเยี่ยมเยี่ยม
อย่าให้น้ำมันเลอะเยอะ
ตามจินตนาฝากไว้ก่อนฝากพัดกันแล้วกัน
ตัวไก่
โอเค ได้เลยได้เลย เห็นไหมสวยหรอก
อย่าไปจุ่มน้ำแต้มนิดเดียว เป็นเส้นบางๆแต้มแปะแปะ แต้มเส้นบางๆ
แก้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แก้ที่เท่าไหร่แล้ว เหรอ <laughs> มันคือ
แตงโมครับ
ไม่เอาแบบธรรมดาเอาแบบว่ามีศิลปินด้วย
ศิลปะเหรอครับ
ไม่แบบศิลปินด้วย
ผมศิลปิน
ไม่เพลงของใคร
เพลง
ต้องทำแบบมีแบบท่าประกอบด้วยเงี้ย อันนั้นธรรมดาไปที่บอกว่าแตงโมอ่ะ
ท่าประกอบ อ๋อ บักแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโมไม่ใช่เหรอของอะไร
ครับ
นี่รู้เลยไม่เองรู้เลย
เหรอ
ไม่ที่จริงอ่ะเต้นอยู่ร้องแล้วเต้นอยู่ที่บ้านบ่อยๆใช่ไหม
ฟังแต่บักแตงโมครับ
ขอบคุณครับ
เขาจะมากันละ
ไป
วันนี้เชฟ
ครับและนี่ก็คือชิ้นงานนะครับ
ถ้าว่า
ของเด็กๆนะครับ
ไก่คือมันต้องขนาดไหนนะ
ช้างไก่นะครับ
C'est la collection, hein,
ประวัติร่มบ่อสร้างครับ
ปรบมือ
ถ่ายรูปจะกันนะคะเนาะ ฟังน้องก่อนตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยว น้องมีจะไม่บอก
เอาระหว่าง
เดี๋ยวเขาขอ น้องดิวมาทางนี้ลูกน้องดิวมาทางนี้น้องดิวมาทางนี้ โอเค
ไป โอเคไป น้องขิมยิ้มลูก พึ่งระวังบังหน้าน้องขิมโอเคได้
น้องไม่นับเหรอลูก เอาครูผอมๆนะ
ถ้าต่อไปการศึกษาพิเศษครับ I love you ครับ I love you
น้องก็ทำไมมันเบี้ยวจังเลยอะคะ ยกซ้ายขึ้นโอเค
อันนี้ท่าอาชีวะอาชีวะ
อาชีวะแบบนี้ค่ะ
อาชีวะลูกอาชีวะ
หมายถูกครับ สุดท้ายนี่
1 2 3นะ1 2 3
1 2 3
2 3
เช็คลูกอ่ะ
อากี้ไปเช็ครูปหน่อยสิขอแชร์รูปจากครูดีกว่าได้เลยค่ะเดี๋ยวเขา add ไลน์
มีกดเยอะๆแล้วใช่ไหมครับ เออดีมาก
มีค่ะแต่ว่ารู้ว่าคนใดอ๋อหรือเป็นอย่างเจ้าเพราะว่าเป็นไลน์ของแม่มาทำผม